สวัสดีจ้าพี่น้องมายำผัก ยำผักรวมจ้า แต่ว่าสิใส่ไก่ลงไปนำนะ กับวุ้นเส้น <laughs> ยำผักรวมใส่ไก่กับวุ้นเส้นนำตอนนี้จ้าพี่น้อง ใส่กระเทียมหอมแดงลงไปนำมาบัดนี้ บีบบักนาวใส่เลยจ้ะ ใส่เปลือกมันลงไปนำมะนาวนะคะ สมๆนี่เด้อจากไก่เขาต้มลงไปต่างหากนะ ใส่ไก่ อันนี้สูตรเออหมักไก่นุ่มนะจ๊ะเด้อแต่ว่าเขาเพิ่มข้าวนอลงไปน้ำน้ำซุปนะจ๊ะเด้อแล้วก็น้ำตาลโขกใส่โคกเลยพี่น้องแล้วจ้ะบัดนี้เขาก็ใส่เห็ด แล้วก็วุ้นเส้นลงไปนำนะจ๊ะเด้อ แห้งเลย พี่น้องฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ฝากกดซับเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้า